หลายคนอาจจะมองว่าอาชีพเกษตรกรนั้นเป็นอาชีพที่เหนื่อยยากลำบากแล้วก็ได้ค่าตอบแทนไม่คุ้มค่านะคะแต่ว่าก็ยังมีเกษตรกรรุ่นใหม่อีกหลายคนค่ะที่ประสบความสำเร็จกับการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในงานเกษตรรวมถึงได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการศึกษาด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้มีตัวอย่างด้วยนะคะจะพาไปดูที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่นะคะเขามีการเรียนการสอนวิชาเกษตรเพื่อชุมชนค่ะก็มีนักศึกษาสนใจมาเรียนรู้นะคะเรื่องของการทำเกษตรแบบครบวงจรเลยหลายคนสนใจมากนำไปพัฒนาชุมชนต่อด้วยนะคะติดตามกับคุณ
ค่ะ
Savitree Lerd ฮิรัญวณิชค่ะ
แม้จะเป็นช่วงปิดภาคเรียนที่น้องๆหลายคนเดินทางกลับบ้าน แต่นี่กลับเป็นเวลาปกติที่นันทกรเชมือกู นักศึกษาอาชีวะสาขาพืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่ชั้นปีที่สี่ ซึ่งเป็นชาวไทยเชื้อสายอาคา ต้องตื่นแต่เช้ามาดูแลความเรียบร้อยในโรงเรือนปลูกพืชระบบปิด โดยเฉพาะหน้าที่ของการเพาะเมล็ดเป็นต้นกล้า เพื่อสั่งสมความรู้ด้านการเกษตรไปใช้ และเพื่อแลกกับค่าแรงวันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ซึ่งจะกลายเป็นเงินเก็บสำหรับค่าเล่าเรียนในอนาคต
ที่ผมทำนี่คือผม ผมเกือบทำเกือบทุกอย่างครับคือว่าผมปลูกทำทำตั้งแต่พอเมล็ดหยอดเมล็ดแล้วก็ดูแลต้นกล้านะครับอายุแล้วก็ถ้าครบสามวันก็เราก็จะย้ายปลูกในโรงโรงใหญ่นะครับถ้าเราปลูกเสร็จเราก็ ว่าค่า พี เอช เติมค่าอาหารพวกนี้ครับเกือบทุกอย่างเลยคือว่าหารายได้ครับช่วงปิดเทอมเรามาเรียนช่วยตัวเองครับ เพราะว่าเอาเงินที่เก็บได้ว่าคือจ่ายค่าเทอมนี่ครับใช้ส่วนตัวตัวเองครับ
ไม่ต่างจากวรเมธเพียงแร่หรือเมธนักศึกษาอาชีวะสาขาพืชศาสตร์อีกคนที่รับอาสามาทำงานช่วงปิดภาคเรียนด้วยการดูแลต้นกล้าเช็คระดับน้ำและคอยเติมค่า พี เอช ให้พืชโดยนอกจากขั้นตอนการดูแลที่เมธได้อธิบายให้ฟังโดยละเอียดแล้วค่ะจากการพูดคุยยังทำให้เราได้รู้ว่าเมธเป็นชาวไทยที่อยู่บนพื้นที่สูงอีกคนที่มาเรียนด้านเกษตรเพราะต้องการนำความรู้กลับไปเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการทำสวนทำไร่ที่บ้านให้ดีขึ้น
คือ พ่อแม่ผมก็ทำการเกษตรอยู่แล้วแต่ว่าผมก็เลยคิดว่าเออ เออเราน่าจะมาเรียนเกษตรแล้วจะไปปรับปรุงใช้กับที่บ้านไง หรือว่าน่าจะดีกว่า เพราะว่าทำการทำการปลูกพืชไร่เนี่ยมันเราต้องใช้พื้นที่เยอะ แต่ถ้าเราจะทำแบบนี้เราปลูกที่ไหนก็ได้พี่ ใช้พื้นที่น้อยครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียครับปลูกนี่ข้อดีก็มี แรงงานเราจะไม่ใช้แรงงานในในส่วนของการเตรียมดินเตรียมดินแล้วก็ใช้พื้นที่จำกัดครับแล้วก็เราสามารถควบคุมสิ่งแวดล้อมครับค่า P สามารถจะควบคุมค่า พี เอช เนี่ยได้อะ
นอกจากความรู้ใหม่จากการเพาะปลูกในโรงเรือนปลูกพืชระบบปิด ใกล้กันนั้นก็ยังมีแปลงผักปลอดสารพิษ ที่เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนวิชาการปลูกพืชไม่ใช้ดินเพื่อการค้า ซึ่งนักศึกษาจะได้เรียนรู้การทำเกษตรตั้งแต่การเพาะเมล็ด การคำนวณค่าสารอาหารสำหรับพืช ไปจนถึงการดูแลรักษาและเก็บผลผลิต ที่ตอนนี้กำลังโตพร้อมเก็บแล้วค่ะ โดยทั้งหมดจะถูกรวบรวมไปขายที่ตลาดของชุมชน และตามร้านอาหารในราคาถุงละสิบบาท
อันนี้คือผักที่น้องๆบอกว่าโตพร้อมที่จะเก็บแล้วค่ะ อันนี้ก็คือต้น Green Oak Leaf Baby ค่ะ วิธีการเก็บน้องๆบอกว่าไม่ยากเลยค่ะ แค่ดึงออกมาค่ะนี่ นี่ก็คือผักปลอดสารพิษที่พร้อมที่จะไปขายแล้วค่ะ
ที่จริงถ้าเป็นผักสลัดนี่เขาไม่ง่ายเท่าไหร่ครับไม่ยากหรอกครับแต่ถ้าเป็นมีผัดไทยบางพวกหนึ่งคือผัดนะครับคือ คือคะน้าครับคะน้าฮ่องกงคะน้าคะน้า
อืม
นะครับคะน้าแบบคะน้าฮ่องกงกับคะน้าเห็ดหอมคือตัวนี้คือใช้ท่าอาหารเยอะมากครับคือเยอะที่สุดแล้วคือว่าใช้เวลาเยอะกว่าผักตัวอื่นๆเลยครับ ว่าเราใส่ยาอย่างละเจ็ดพันนะครับมกสิบสี่ครับไปสิบสี่แล้วครับ
อืม
เราจะเปลืองท่าอาหารแล้วก็ต้องแบ่งเวลาการให้ด้วยครับต้องแยกเป็นช่วงๆครับ
ถือเป็นอีกกิจกรรมที่มีประโยชน์ไม่น้อยค่ะในช่วงปิดเทอมแบบนี้ที่นอกจากน้องๆจะได้สร้างรายได้ในช่วงปิดเทอมแล้วค่ะ กิจกรรมเหล่านี้ก็ยังถือเป็นกิจกรรมที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตค่ะ โดยเฉพาะการที่น้องๆจะนำความรู้ด้านการเกษตรไปใช้พัฒนาชุมชนต่อไปค่ะ
Savitree Lerd หิรัญวณิช ไทย พี บี เอส รายงาน